Let the darkness take control.
โอ้ เสียทรัพย์อีกแล้วเรา <laughs> อีก แปดพัน โอเค ก็ หมดเนื้อหมดตัวกันพอดี แปดพัน ผมจะแม็กที่ แปดพัน เท่านี้แหละ ก็ เท่าไหนเท่านั้นละ นี่คือผมเติมเพราะว่าผมเห็นไอ้นี่เลยนะ จริงๆผมไม่ค่อยอยากเติมละ แต่ว่าผมเติมเพราะว่าผมเห็นการ์ด ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล นี่แหละ ใบนี้เลย ใบนี้ทำให้ผมอยากเติมเลย ถึงแม้มันจะเป็น top หนึ่งร้อยห้าสิบ หรืออะไรก็ตาม แต่รู้สึกว่า น่าจะได้ของดีอยู่ <laughs> หวังว่านะครับ หวังว่านะ มามามาวันนี้จัดกิจกรรม ยี่สิบสอง ที โอ ที เอส Next Level แปดพัน บาทนะครับ ก็เราเลือกของรางวัลไปสี่ดาว กับ แปดพัน บาทที่เราจะต้องมานั่งลุ้น ยู ซี แอล เดี๋ยวประเดิมด้วย สองร้อย ก่อนเลย ไป นี่ไง ได้บวกแปดมาด้วยว่ะ ได้ตั๋วมาอีกเจ็ดใบแบบโอเค ถือว่า โอเค โอเค เงิน เอ็ม เท่าไหร่ ห้าพัน อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ สามพัน แปดพัน เอ็ม ประมาณ อันนี้อีก สามพัน ประมาณ หมื่น เอ็ม อะ เงิน เอ็ม ได้ประมาณ หมื่น เอ็ม เลย กด สองพัน สองร้อย เหรียญ ได้เงิน เอ็ม หมื่น เอ็ม พร้อมตั๋วเจ็ดใบ แล้วก็ลุ้นบวกแปดใบหนึ่ง เรายังย้ำไปที่สี่ดาวเหมือนเดิมแล้วกันนะ อืม ไปเลย สองร้อย รีเนี่ย ทีหนึ่งรีทีหนึ่ง <laughs> สูตรสูตร เฮ้ย นี่ล่ะ มาอีกเจ็ด โอเค โอเค <laughs> โอเค อันนี้ได้หกพัน เอ็ม อันนี้ได้เท่าไหร่ สองพัน แปดพัน ก็ได้ประมาณหมื่น เอ็ม อยู่ดี ยังตกอยู่ที่ประมาณหมื่น เอ็ม อยู่ดีครับ กับหูยได้เยอะอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่จะใช่หรอ มัน timing ไม่ดีป่ะ พี่เดชอะ <laughs> เฮ้ย รีก่อนดิ มา ไป โอ้โห เอาละ มันเริ่มกูละ เริ่มละ มันเริ่มละ <laughs> โอ้โห ก็ตกตกประมาณ หมื่น เอ็ม อยู่ดี กดทีนึงอ่ะ สองร้อยเหรียญนะ ผมตกได้ประมาณหมื่น เอ็ม ตลอดเลยนะ อืม ถ้ากดสองร้อยเหรียญนะ ผมจะให้โอกาสมันถึง ถ้ามันเหลือหนึ่งร้อยเหรียญเมื่อไหร่ ผมจะกลับไปกดหนึ่งร้อยละ ถ้ามันกดเหลือ ถ้ามันเหลือหนึ่งร้อยเหรียญนะ เพราะว่าถ้าเกิดกดทีละยี่สิบเนี่ย อาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ โอ้โห เฮ้ย เอาไปสองรอบละ สาม สี่ ห้า โอเค โอเค <laughs> เฮ้ย อันตรายจังอ่ะ หนึ่งร้อยเหรียญละกัน ดูทรงละ ขอหน่อยละกัน ไป โอเค ถือว่ายังดี ถือว่ายังดี โอเค อันนี้ได้ ได้มาหนึ่งใบ ก็ตามเป้า ตามเป้า ตามเป้าที่เราต้องการได้ เพราะถ้าไปกดยี่สิบอะไรเงี้ย เดี๋ยวแม่งไม่มาอีก เดี๋ยวซวย ขาดแค่ใบเดียวกลายเป็นเดี๋ยวเราจะไม่ได้เลย แต่นี้ได้บวกแปดมาอีกใบหนึ่ง เงิน M ก็ แต่นี้มันกดแค่รูปแบบที่หนึ่งไง มันไม่ใช่รูปแบบที่สอง ก็โอเคครับ ก็โอเค ถือว่า โอเคอยู่ เอามามา เงิน M เรามีอยู่ประมาณหนึ่งแสนแปดพัน M หนึ่งศูนย์แปดนะ หนึ่งศูนย์แปด
A few moments later.
อีกห้าพัน โห เงิน M แม่งเยอะอยู่แล้วเนี่ยทุกคน เยอะเลยอะ ผมจัดไว้เยอะเลย อันนี้ก็หมื่นสี่ เก้าพัน ห้าพันสี่ เราตกตกเงิน M ประมาณ ประมาณแปดหมื่น M ประมาณแปดหมื่น M ครับ ประมาณนั้น เอาแค่เงิน M นะ ก็คือเติม แปดพัน ได้ แปดหมื่น ง่ายๆเลย กินมะม่วงเบาบอกพริกเกลือ โอ้โห พี่เพิ่งกินมะม่วงไปเองอะเด็ก หุย โมฮัมเหม็ดซาร่าว่ะ สองพัน M สงสัยผมจะได้ซาร่าแน่ๆเลยว่ะทุกคน เอาจริงเลยนะ มาละ นี่คือตัวลิเวอร์พูลมาละ ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล บวกแปดสิบเอ็ดไปขอสัก เงิน M เราได้มา แปดหมื่นละ ก็เหลือขอสักสี่ห้าแสนอะไรเงี้ย สามสี่แสน สี่ห้าแสนอะไรเงี้ย พี่ว่ากำลังสวยนะ ดีอาร์ส หลุยดีอาร์สหรอ ถ้าหลุยดีอาร์ส ยี่สิบเอ็ด ยู น่าจะมีแล้วมั้ง ฟอร์ฟาน่า ดันจูมา อืม พวก ที เอส นี่ราคาแรงอยู่นะ เอาจริงๆ มีลูกไฟมาให้บ้างไหม ดันจูมาว่ะ อ่ะสิบใบเลย ไปเลย ลูกไฟ โอ้โห ไม่มีลูกไฟเลยว่ะ คูลิบาลี่อ่ะ กาลักเกอร์ <laughs> เพราะพวกพวก ที เอส พวกคริสเตียโน่ ดี เอส อะไรอย่างเงี้ย ราคามัน โอ้โห เบิ่มเบิ่มอยู่นะ ถ้าถามว่ามีตัวบาเยิร์นนี่คือกลับมาแล้วหรอ ฟันไดยี่สิบเอ็ด ยู ไหวอยู่ครับ โอ้โห ใครอะ เอ็นคุณคูอ่ะ แอนโทนีอ่ะ จำไม่ค่อยได้อะก็เป็นตัวแบบอินดี้หน่อย เดี๋ยวรอก่อนละกันนะ ถ้าจะให้ดูตัวทั้งตรงนักเตะอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ บางทีจำไม่ค่อยได้ โอ้โหทำไมไม่มีลูกไฟเลยวะ ขอลูกไฟหน่อยได้ไหม เส้นทาง สามแสน เอ็ม เราหมดได้จบลง <laughs> เอา เอา ไม่ โอ้โห ไปกันห้าเก้าใบเนี่ยลุย โอ้โหเฮ้ย ตัวผมยังไม่ถึง หนึ่งพัน เอ็ม เลยในตอนนี้นี่ <laughs> เฮ้ยร้อยเจ็ดว่ะ อันนี้น่าจะดูดีอยู่ บวกสามถึงบวกห้า ดูทรงอาจจะ ไป อาจจะใช้ได้เหรอ ลูกไฟว่ะ โปรตุเกสคริสเตียโน่แน่ๆเลย โอ้โห อาร์ เอ็ม แล้ว ใครอะ โอตาเวีย โอตาวิโอ ใครอะของปอโต้ โอตาวิโอเหรอ หมื่นสามก็ถือว่าโอเคอยู่ ขอให้ผมได้วิบัติก่อนตอนนี้ โอ้โห โรนัลดินโญ่ว่ะ วันนี้ขอตัวอย่างนี้ได้ไหมโตโมริอะไรอย่างนี้ ร้อยสี่นะ บวกสามถึงบวกห้า ความเกลือมันเข้าครอบงำมาไปทุกทีละ นี่ล่ะ ซาเนติร้อยสิบหู สองพัน เอ็ม ก็ถือว่าโอเคอยู่ สองพัน เอ็ม เอา เบนเซม่า สาธุเถอะวะ รวยอ่ะ ผมบอกเลยรวยเลยอ่ะ เบนเซม่ามาผมรวยเลย ใบแรก เฟรดมาก่อนเลย สองใบดิ ใบแรกมันไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ <laughs> สองใบเลย นี่ล่ะ ถือว่าโลกงามยามดีแล้ว วันนี้ตัวดีๆ ยู ซี แอล มันวิ่งมาเยอะอยู่นะ ยี่สิบสอง ที เอส หน่อย โอ้ มาหน่อย ไม่ได้ลุ้นเลยวะ ไป เฮ้ยเฮ้ย ที เอส ว่ะ มาเลสปะนี่ มาเลยร้อยสิบสามอ่ะโอเคสามหมื่นห้าโอเค โอเค โอเคถือว่าโอเคถือว่า ไม่ขี้เหร่หรือว่าไม่ขี้เหร่สามหมื่นห้าว่ะมาเลสว่ะ เติมให้กิจละ แปดพันหมื่นหนึ่งหกพันเคยเติมแบบ นี่ที่ไหนเติมให้ตลอด โอ้ เอามาคุ้มๆหน่อยคริสติโน่ไหม บวกห้าตัวสองสามแสน โอ้โห ซีนาดินซีดานว่ะหกพัน เอ็ม ก็ถือว่าไม่แย่นะ ได้ซีดาน หกพัน เอ็ม มา ผมยังมีความหวังที่จะได้กุลิตอยู่ไหม ฮะ ผมมีความหวังที่กุลิตมันจะวิ่งมาหาผมอยู่ไหม โอ้โห <laughs> ไม่น่าไม่น่าหวังเยอะเลยเฮ้เชอรี่แฮมบอกเฮ้ เอาเลยเอาเลยลุย เดนิสเบอร์แคมป์โอ้โห สองพัน เอ็ม กี่บาทเหรอ ตกประมาณ สองพัน นิดๆอ่ะ สองถึงสามพันอ่ะ ประมาณนั้นเลย พี่เลือกแบบสี่ดาวนะ เฮ้ย ลูกไฟ ซี บี ฮอลแลนด์ใคร บี ที บี ใครอ่ะ เดบัวโอ้โหร้อยสิบห้าห้าหมื่นโอ้ เฮ้ย ไม่เป็นกุลิตวะ เฮ้ย ลูกไฟมาก่อน ลูกไฟมาแล้วอย่างน้อยมันได้ลุ้นไง พอเปิดมาแล้วแบบ ดับไปเลยอย่างงี้แม่ง น็อก กูน็อกเลย เอา เฮ้ย อย่าค้าง เฮ้ย ลูกไฟ เฮ้ย โปรตุเกส โอ้โห อาร์ บี แมนยู ดาโอ มันไม่ร้อย โอ้ ไม่บวกแปดอ่ะ แต่บวกแปดแม่งก็ไม่น่าแพงอ่ะ โอ้ สวัสดีครับได ยูเซ บี ที บี เหรอวะ บวกห้าถึงบวกแปด ลูกไฟมาก่อน ไป ลูกไฟ เฮ้ย ลูกไฟ อี บี เอส เยอรมัน เอส ซี โอ้ ร้อยสิบแปด โคเซ่ว่ะ โอเค โอเค ไหนซื้อ อาร์ ไอ เอ็ม ซี ป่ะ ลูกไฟ มา ลูกไฟ ลูกไฟ เฮ้ย ลูกไฟอีกแล้ว เฮ้ย อังกฤษ เอาให้ใครอ่ะ อี บี เอส อาร์ เอ็ม เบคแฮม โอเค มา มาสู้กันหน่อยมา มา โอเค เยี่ยม เยี่ยม <laughs> อ๋อมีปี อี บี เอส ด้วยนี่ว่ะ อยากวัดกิจบ้างเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องใจเย็น ลูกไฟ มาอีกแล้ว อี บี เอส นะเฮ้ย เดบอย ไม่ใช่แล้ว ใครอ่ะ แบ็กอ่ะ มูเนียว่ะ สองหมื่นสี่ เชี่ยเอ้ยดูว่าเดบอย ถ้าเดบอยเนี่ย โอ้โห โอ้ย เอา ลูกไฟมาก่อน ไปแล้ว โห วี ดี อาร์ อังกฤษว่ะ อาร์ เอ็ม โอ้โห จานยัง หมื่นห้า แต่อันนี้มันน่าจะเป็นลูกไฟหมดอยู่แล้วปะ ไอใบเนี่ย เพราะมันบวกแปดมาอยู่แล้ว อืม แต่ว่า ต้องพวก อี บี เอส อ่ะ ต้องพวก พี ดี ดี อ่ะ อี บี เอส เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นลูกไฟอยู่แล้วครับ โปรตุเกส ซี เอฟ เอ็น จี เฟลิกเหรอ ใครอะ เปโดกอนซาเวส แล้วทำไมมันเป็น แอชิลี โอ้ เปโดเปลี่ยนไป เปโด เปโด เปโดเปลี่ยนไป ลุย ฮะ อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ คืออะไรอะ มันคืออะไรอะ คือผมก็ต้องคัดใหม่ปะเนี่ย เขาเรียกว่า ขั้นจังหวะ กูจะร้องไห้ เขาเรียกว่าขั้นจังหวะ เพื่อให้ได้ตัวที่ดี
A few moments later.
วินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดอีกแล้ว เอ้า ตะกี้เราก็ทำใจไปแล้วส่วนหนึ่งว่าแบบ เออ จะตัวอะไรก็ตัวนั้นละ กูต้องมานั่งทำใจใหม่ มา พร้อมจะลุยมานานละ ลุยเลยดีกว่า ใบสุดท้าย มูลค่า แปด แปดพันบาท ไป วิสเปน แบ็คเลยเหรอ ไอ้กิมโมโดเหรอ โอ้โหใช่ป่าวะ โอ้ เลิก เลิก <laughs> อะไรอ่ะ แต่ก็ คุ้มนะสำหรับผมอ่ะอ่ะถ้ามองกันอีกทีนึงก็คือคุ้มอยู่ดี ผมได้มาประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ มีแสนห้า อันนี้เท่าไหร่สองแสนหกสองแสนเจ็ดตรงนี้สักสามแสนกว่าๆนะสามแสนสามแล้วกันถ้าสามหกแปด สิบแล้วกันนะ ง่ายๆอันนี้แสนหนึ่งแสนห้า สองแสนห้าบวกกับแสนสองสามแสนเจ็ดตรงนี้สามแสนเจ็ดบวกเงิน เอ็ม อีกแปดหมื่น สี่แสนห้า ตังค์อะไร หมื่นสาม ก็สี่แสนหก สี่แสนเก้าประมาณห้าแสน เอ็ม ผมได้ประมาณห้าแสน เอ็ม ห้าแสนสี่ห้าแสนห้าประมาณนั้น ประมาณห้าแสนอะตีกลมๆไปห้าแสน เอ็ม ครับแปดพันบาทก็ถือว่า พอใจอยู่เป็นที่น่าพึงพอใจ <laughs>